ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road สมัครสมาชิกนิตยสาร Autocar Thailand รับฟรี กระติกน้ำ Autocar โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ คิดถึงกันไหม มาแล้วนะครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ งานขายรถยนต์ใหม่ป้ายแดงเงื่อนไขสุดพิเศษ รถยนต์มือสองคุณภาพดี การันตีโดยอาจารย์พัฒนเดช อาสาสรรพกิจ มาเลือกซื้ออุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อีกมากมาย สบายใจกับสินเชื่อรถยนต์จากสถาบันการเงินชั้นนำ ครบวงจรที่สุดในประเทศไทย พบกันนะครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ไบเทคบางนา หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ปรับใหม่ใหญ่กว่าเดิม เดินกันเพลินฟรีตลอดงาน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ บอกคุณผู้ชมมา สามสี่ สัปดาห์แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยพามาดูรถยนต์มือสอง มาอยู่ที่ดาศรีนครินทร์นะครับ สวัสดีครับคุณดาครับ
สวัสดีครับผม โอเค ผมขอ
มันพิเศษยังไง
คันนี้เป็น Camry เอ ยู หรือ Camry ออสเตรเลียที่บ้านที่บ้านเราเรียกกันครับ
ครับ ครับ
ความพิเศษของมันก็คือจริงๆ มันจะนำเข้ามาจากออสเตรเลียทั้งคัน คันนี้เป็นเบนซินล้วนเครื่อง สองพันห้าร้อย
ครับ
นะครับ แต่ราคาเริ่มต้นสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาท
อืม
ใช่ ทำไมมันถึงต้องโดดไปขนาดนั้น
นั่นสิมันแตกต่างจากที่ประกอบในบ้านเราขนาดไหน
ก็หนึ่งอาจจะเป็นการประกอบนอกแล้วนำเข้าทั้งคัน
อ่าเรื่องของการนำเข้า
ใช่ครับ สองรูปทรงที่ไม่เหมือน Camry ทั่วไป
ดูจากภายนอกมีตรงไหนบ้าง
ภายนอกเห็นชัดเลยครับ โฉมรถ ไฟ moonroof ลายแม็ก ท้าย คือเรียกว่าทั้งคันเนี่ย มันจะออกแนวโป่งๆ อ้วนๆ กว่า Camry ทั่วไป แล้วสิ่งข้างในที่จะแตกต่างกันจริงๆ ก็คือ ภายในดำแดง
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่
เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผม
เจ็ดแสนสี่
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เกินครึ่งเกินครึ่ง
เกินครึ่งครับผม
เออ
เข้าศูนย์ได้ แล้วข้อดีของคันนี้ เจ้าของเดิมรักษามากครับ
อ่า นี่มีประวัติด้วย
ใช่ครับ เรามี story ของมันคันนี้
ครับ
คือรถเนี่ย หายากแล้ว หาเจ้าของที่ดูแลดี ยากกว่า
อืมอืม
อย่างคันนี้ service ที่ศูนย์โตโยต้าโดยตรง
อ๋อ
มีอะไรให้ทำจ่ายที่ศูนย์หมด มีบิลมีใบเสร็จครบ ยางที่เพิ่งเปลี่ยนมาก็เป็นของมิชลิน
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย คุณดากับทีมงานเขาเช็คประวัติมาแล้ว
เช็คมาหมดเรียบร้อยครับ
ถ้าสนใจมาปุ๊บเนี่ย พาไปพิสูจน์ดูได้
พิสูจน์ได้ครับ
นะครับ บอกได้เลยมีรายละเอียดให้ดูได้ว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มาจริง เช็คระยะในศูนย์จริง
ใช่ครับ
ที่สำคัญเลยคือ เราเป็นเจ้าของลำดับที่เท่าไหร่ ตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลต่างๆได้ชัดเจนแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นอกจากเรื่องของการรับประกันไมล์แท้ เรื่องของการดูแลการบริการหลังการขายแล้ว ประวัติพวกนี้แหละ เนี่ยคือความสำคัญของรถยนต์มือสอง หรือจะให้ดีที่สุด หกถึงสิบ กรกฎาคมครับ ไปเจอกันที่ไบเทคบางนาครับ ปีนี้ต้องบอกว่า Fast Auto Show Thailand ขยับขึ้นมาอยู่บนฮอครับ เนื่องจากไบเทคเขามีการปรับปรุงพื้นที่ แต่ยังเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับ ทั้งรถใหม่ป้ายแดงและที่สำคัญคือรถยนต์มือสอง รับประกันคุณภาพ
ยินดีครับ
สวยๆทุกคัน ผิดจากเงื่อนไข รับซื้อคืนครับ ไม่ต้องกังวล ไม่สวยไม่ดีไม่เอาไปแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณดามากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเนื้อหาสาระของรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดช รายการที่ท่านผู้ชมมาพบกับเราได้ทาง Nation Channel ช่อง ยี่สิบสอง ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ มาคุยกันเรื่องของรถยนต์ยานยนต์ มาดูกันว่านวัตกรรมยานยนต์ในโลกนี้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาบ้าง เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขขับรถกันด้วยความปลอดภัย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ